เปลี่ยนใดบาดนี้ เรียบร้อยไป
เป็นไดแล้ว
อืม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าเรียบร้อยแล้วก็เว้าตัวบัดนี้
อืมคนมัน
ไม่หยังก็ห้องงงเงงงเงงอยู่โทรศัพท์เดี๋ยวนี้เปลี่ยนใด
เพราะว่าของผู้ใดก็เด้งขึ้นคือกัน
เห็นบ่
มันอยากออก
เอาบอกเลยค่ะ
มันอยากออก
ห้องงงเงงงเงงอยู่ว่านี่ว่ามันเอื้องย่ำเดือนหกวันไหมโทรศัพท์ก็ได้
อยากบอกเลข
ขั้นขั้น
โทรศัพท์อยากบอกเรียกแห้ง
อืม
เอาบาดนี้ก็ก่อนอื่นนะครับ
โอ้บาดำ
หวัดดี เอฟ ซี สุขูสุคนอ่าหวัดดีทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยคือเก่าเช่นเคยนะครับก็แสดงความยินดี กับหลายท่านหลายคนนะครับที่ได้โชคได้ชัยจากเสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตเสี่ยใหญ่สิบล้าน อ่าเลขวิ่งเสี่ยใหญ่ครับผม วันนี้ก็ยังคล้องแชมป์คือเก่าครับผมให้มาแปดกับหนึ่ง หนึ่งมาถึงสองโตครับผม อ่าเห็นว่าแปดถึงสิบว่าเข้านะครับก็ต้องเข้าหนึ่งหนึ่งในสองตัวนี่เข้าแน่นอนสำหรับเลขวิ่งเสี่ยใหญ่ งวดที่แล้วให้มาแปดกับหนึ่งครับผมซึ่งงวดนี้ก็ได้มาแล้ว นะครับ อ่า เสี่ยใหญ่เพิ่นบอกว่า บ้าเป็นตาเว้าอยู่บ่เนาะเป็นตาบอกอยู่บ่เนาะเขาคือกอบหลายแต่เนาะว่าซั่น
แม่น
ว่าแต่เฮาปล่อยปั๊บเอาไปเว้ารถจะมีแต่เสียบัดนี้ออกมาปล่อยเลขวิ่งว่าซั่น อ่าแต่เฮาบ่ปล่อยคือบ่ปล่อยว่าซั่น ผมก็เลยบอกว่าเออบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเลข อ่าเว้าพื้นเลขนี่มันก็ผู้ใดก็มีมามันบ่มีลิขสิทธิ์ไผดอกผมก็เลยวาจั่งซี้แล้วก็เลยบอกว่า เสี่ยเสี่ยเนี่ยเสี่ยทั้งอื่นก็มาปล่อยคือกันอ่าเลขวิ่ง ปล่อยบ่เนาะปล่อยตัวเดียวกันแปดกับหนึ่งคือกันว่าซั่น อืม ทั้งๆข่อยก็ให้แต่ซ่องเจ้าดิว่าซั่นข่อยก็บ่ได้ให้ทั้งอื่นนี่ว่าซั่นเพิ่นว่าอ้าวอันนี้ก็บ่ได้ว่ากันแต่ว่าเพิ่นก็ยัง อ่ามีน้ำจิตน้ำใจให้คือเก่าล่ะครับผม เพิ่นก็ให้มาคือเก่าแต่ว่าสำหรับงวดนี้นะครับผม อ่า เพิ่นก็ให้มาแบบ ยังบ่เต็มยังบ่เต็มสูบปานใดนะครับเพิ่นบอกว่า อ่าเอามาคร่าวๆซะก่อนว่าซั่นเอาเบิ่งดูเขาเจ้าสิเอาไปลงบ่ว่าซั่น อ่าเขาเจ้าสิก๊อปไปลงบ่เดี๋ยวสิให้คร่าวๆไปซะก่อนว่าซั่น อ่า งวดนี้สิจับให้ฮอดเลขจับคู่เพิ่นว่าจั่งซั่น นะครับ ซึ่งงวดบางหนึ่งโอ้เสี่ยใหญ่เพิ่นได้ไปหลายเด้
แต่
เลขเพิ่นเลขเพิ่นมี
เสียดายน้ำดอกออมสินก่อนเนาะ
อืม
อืมโอ
อุ้ยทั้งสองตัวเลย
้ยเสียดายค่ะ
อืม เพิ่นได้ไปหลายเพิ่นก็เพิ่นตามทั้งออมสินตามทั้งเลขใหญ่นะ
แม่นค่ะ
เพิ่นได้ไปหลาย อ่างวดบางหนึ่งนี่ต้องยอมรับว่าเพิ่นได้หลายอีกอย่างหนึ่งมันมาเบิ้ลหนึ่งเด้
แม่นได้สองตัวเลยอืม
ได้สองเท่าเด้ เบิ้ลหนึ่งได้สองเท่าเพิ่นว่า มันมันแม่นสั่นอยู่บ่เลขวิ่งนี่คันเบิ้ลหนึ่งมันได้คันสมมติว่ามีตัวเบิ้ลน่ะมันได้สองเที่ยบ่ได้สองเท่าบ่
ก็ได้ไง
แม่นแม่น
ก็ได้
เปลี่ยนสั้นบ่
ได้
เป็นจ้ะ
ได้ก็แล้วแต่เจ้า
โอ้
เป็นน้ำเจ้าเด้อ
บ่
เออแต่ว่า
เพิ่นบอกว่างวดนี้ผมได้หลายอยู่ว่าซั่นมันเบิ้ล
แม่นแม่น
มันเบิ้ลหนึ่ง
งวดนี้ได้ได้ได้สิบกว่าล้านว่าซั่น
ก็ก็คือโต๊ดไฮโลนั่นล่ะ
เพราะว่าปกติ
อืม
เป็นสองต่อคือกัน
เพิ่นก็วิ่งงวดละสิบล้านอยู่แล้ว
อืม เลขใจบุญกับว่าธรรมดาหกสามสองสิบเอ็ดไฮโลเขาครับผมที่ผมไล่สวดไปเมื่อวานนี่ อ่าผม เว้าเรียนซื่อ เอฟ ซี มันเอาไปซื้ออีหลีหกสามสอง
ลูก
สิบเอ็ดไฮโล
เออ
แต่ว่าจุดทูปน่ะจุดได้หกสามสองแต่คำว่าหกสามสองมันเป็นสิบเอ็ดไฮโล
ค่ะ แต่แต่ เอฟ ซี มันก็ไปอวยหัวออกมันก็ถือกอยู่ได้หมู่บ้านนี่เอา
อ่าเพิ่นก็ได้โชคได้ชัยอยู่อันต่อไป
ถือกได้จังใดนี่หนูว่า
หกกับเก้า
หกกับเก้าตัวเดียวกันว่าสั่นเพิ่นว่า
ครับผม แต่สำนักที่เขาแน่ๆอีหลีนะครับผม สำนักที่เขาเป๊ะๆอีหลีเนี่ยก็คือ
แปดออก
อาจารย์วัดป่าแปดอรหันต์เข้าเก้าสองไม่ผิดไม่พลาดเลย
ตรงๆเลยเนาะ
นะครับซึ่งผมก็บอก เอฟ ซี สุขูสุคนไปแล้วว่า
โอ้ยนี่
คันได้พลาดงวดหนึ่งระวังให้ดีอย่าเฝ้าหนีจากเล่า อ่างวดวันหนึ่งพลาดครับผม อ่าเลขแปดอรหันต์อาจารย์พลาด อย่างเด็ดขาด นะครับผมต้องบอกว่าพลาดบ่แม่นธรรมดาพลาดเด็ดขาด แต่ว่าอาจารย์เพิ่นบอกว่าคันเลขคอยเนี่ยคันได้พลาด งวดต่อมาน่ะเจ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวถ่ารถเพิ่นว่าจั่งซี้แปดอรหันต์เพิ่น อ่า แล้วก็ อีกเจ้าหนึ่งนะครับที่แอดไปตาม อีกเจ้าหนึ่งก็คือเลขไก่น้อยครับพ่อแม่พี่น้องครับผม
ปูชี
เลขไก่น้อยนี่โอ้โหบ่ธรรมดาครับบ่เข่าครับ บ่เข่าเลยเลขไก่น้อย
ซอปอ
อ่าแต่ว่าเข่ามาเข่าเลขคุณแม่จิตสัมผัสทางขอนแก่น นะครับที่เพิ่นเดินทางมา หา อาจารย์วัดป่าเมื่อนั้นเนาะก็มีโอกาสได้ไปพบไปพ้อเพิ่น
ค่ะ นี่ตรงๆเลยเนาะ
ย้อนพอดีเพิ่นไก่สัมภาษณ์มาก็คือปู่ชีวกนั่นแหละเรียกปู่ชีวก
ค่ะ
ซึ่งเพิ่นก็ได้มาแล้วคือกันเนี่ย
ได้มาแล้ว
เพิ่นก็ฟันมาให้แล้วคือกัน ปู่ชีวกมาให้ต่องวดเลยครับ อ่าซึ่งสิเป็นตัวใดนะครับเดี๋ยวมีคลิปต่อไปให้เบิ่ง อ่าเดี๋ยวสิติดต่อสายต่อสายไปหาเพิ่นแล้วก็สิเป็นการสัมภาษณ์นะครับ หลังจากเพิ่นบอกว่า
นี่ปูส
สิมาให้สัมภาษณ์อยู่วัด ป่านะครับมื้ออื่นเพิ่นสิเดินทางมาวัดป่าเนื่องจากว่า อ่ามีคนมาน้ำเพิ่นมื้อนั้นน่ะ มาน้ำเพิ่นที่ผมพ่อเล่าอยู่วัดป่านั่นมารักษา เจ็บหลังปวดแอวหรือว่ารักษาเกี่ยวกับโรคที่เราเป็นนั่นล่ะมารักษาอยู่วัดป่าหายครับ อืม เพิ่นบอกว่าหายผู้ผู้มาหลายคนนี่ก็บอกว่าดีขึ้น บางคนก็บอกว่าหายฉะนั้นแล้วพรุ่งนี้จะมาอีกที คนใหม่สิมาบัดนี้ซุ่มหายแล้วก็ นั่นแล้วก็เราก็สิพาคนใหม่มามารักษาอีก ซึ่งตัวเราเองก็สิบอก อ่าบอกว่าจะมาวัดป่า มา ปล่อยที่เด็ด มาปล่อยแนวทางให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี อ่า ซึ่งงวดวันหนึ่งให้สองเก้าบ่ถึงเก้าสองเราให้
เก้าสองเลยค่ะตรงๆล่าง
เก้าสองตรงๆนะครับ
ค่ะ นี่เดนี่เดรับ
ซึ่งก็
นี่เด
ครับผม
ปู่องค์ที่มากับปู่ชีวก
โอ้น่ะเนาะที่เมื่อวานนี่เราก็เฮ็ดคลิปไปอยู่
ค่ะเมื่อวานตอนเช้าก็คือฟันเก้าสองล่างกับหนึ่งสี่
อืม อืมเก้าสองล่างกับหนึ่งสี่ฟันไปก็เข้าเก้าสองครับพ่อพี่น้องครับผมหลายท่านหลายคนก็โทรมาบอกว่าโอ้ยได้
ค่ะ คือคือสามตัวนะคุณแม่ความว่าซั่น
ได้โชคได้ชัยลางคนถึงฮอดสามตัว
บ้านอยากได้บ้านหนึ่งหลัง
อืม
เสาสี่ต้นพะนะไปตีหนึ่งหนึ่งมาจากไสแต่แน่หนูว่า
โอ้ก็บ่จักแล้วมันวาสนาไผมัน
เพิ่นมาบ้านหนึ่งหลังว่าซั่น
นี่แหละที่เขาตี
แล้วก็เสา
อืม
ใส่หนึ่งสี่
สี่ต้นเขาก็ตีแต่หนึ่งสี่
อ่าเดี๋ยวเด้อขอตรวจเด้อครับผม
คือข้อสามตัวเอฟซีแกเก่งคักเนาะ
ขอตรวจเด้อครับผม ฮะ จอดไว้สักก่อนเพราะว่าเพิ่นโทรมาตอนนี้เอ้าบาดนี้กะ งวดวังหนึ่งนี่เนาะ ใส่ละเอาเลขเพิ่นงวดวังหนึ่งมาเบิ่งดูเพิ่นให้จังไดมาเสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตเสี่ยใหญ่สิบล้านเมื่อนี้ก็สิได้เดินทางเข้าไปทั้งอาจารย์วัดป่าอาจารย์วัดป่าก็บอกว่า
แต่ว่าบ่เข้าตัวฟันเนาะ
บ่เสียเวลา
เข้าตัวรอง
ข่อยปล่อยเลยข่อยฟันเลยแปดอรหันต์เพิ่นวางซั่นโอ้มีแต่เจ้าเล็งๆช่วงนี้ ให้ว่าบ่ย่านน้อยหน้าแต่ละสำนักแต่ละค่ายก็ได้คุณแม่จิตสัมผัสจากขอนแก่นก็สิมาปล่อยเลขเอาเลขมาปล่อย มารักษาอยู่ อ่าวัดอาจารย์วัดป่านี่ก็สิปล่อยเลขนำซึ่งผู้ใดอยากพ้อเล่านะอยากเจอเล่านะครับพรุ่งนี้เจอกันได้นะครับที่อาจารย์วัดป่า ครับผมอาจารย์วัดป่าเมื่อนี้ช่วงบ่ายนี่ผมก็สิเข้าไปก็สิไปเอาแปดอรหันต์มานะครับ อ่าซึ่งเซียนเลขวิ่ง
ขอบคุณค่ะ
กะ
ให้ทุกงวดเลยค่ะเสี่ยใหญ่
อืม อืม
เอฟซีถือ
นี่ครับผมเสี่ยใหญ่มากอย่างนี้ครับผม
แต่ว่าเขาบอกเขาตัวฟันเนาะ แต่กับเขาตัวรองมาตั้งสองตัว
ครับผมแต่ว่าเพิ่นบอกวางสิเสี่ยใหญ่เพิ่นโทรมาเพิ่นบอกว่า ผู้ถือเลขถือเบอร์ผู้ได้โชคได้ชัยเนี่ย ให้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานในเด้อ วัดใดก็ได้ถือว่าเป็นการสร้างบารมีร่วมกันเพิ่นว่า เออเลขคันสิได้เข้าไปเรื่อยๆ อ่าแต่บอกเพิ่นบอกว่าคันผู้สะดวกก็อยากอนุโมทนานำอาจารย์วัดป่าเพราะว่าตอนนี้อาจารย์วัดป่าเพิ่นกำลังสิสร้างอ่าโรงรักษาเป็นโรงครัวพร้อมอยู่ในหม่องเดียวกันโรงครัวโรงนอนผู้มารักษาแล้วก็ ผู้มารักษาพร้อมสิได้มีหม่องหลับหม่องนอน
โอ้ยเพิ่นสิเฮ็ดเป็นแบบเป็นอเนกประสงค์จั่งซี้บ่ค่ะ
เป็นอเนกประสงค์อยู่ในหันเลย
ตามครับรอครับ
ครับผมอันนี้งวดเก่านะครับอย่าฟ้าออกไปวิ่งนะครับบอกว่าเอ้าอย่าฟ้าออกไปวิ่งเด้อนี่งวดเก่าครับผมงวดใหม่กำลังสิเอาให้เบิ่งอยู่ไสล่ะเขียนไว้ใส่งวดใหม่เอาเขียนมา
รอ นั่นเขียนเดี๋ยวเขียน
<coughs> งวดนี้เอาคร่าวๆเด้อครับผมเพิ่นบอกว่ากันก๊อปว่าซั่น
เออกันก๊อฟ
กันก๊อปเอาไปคร่าวๆก่อนว่าซั่น อ่า กันก๊อปซะก่อนเอาไปคร่าวๆซะก่อนว่าซั่น
เดี๋ยวเขียนแป๊บนึง
เดี๋ยวถ่ายจักเบิดครับผมกำลังเขียนอยู่
ลืม
อืมใจเย็นๆ เสี่ยใหญ่นี่ถือว่าบ่ธรรมดาครับผมให้โชคให้ชัยลางคนก็ได้โชคได้ชัยนำเพิ่นหลายอยู่ นะครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเข้าไปทั้งหาอาจารย์วัดป่าอาจารย์วัดป่าเพิ่นก็มีอิฐอยู่ วางเกือบห้าสิบก้อนนี่ล่ะ ผมได้เข้าไป ถ่ายทำอยู่ว่านนี่ ได้ได้ผมได้เข้าไปถ่ายทำอยู่ ยามมื้อเช้าก่อนหวยออกวัน เพิ่นบอกว่าอยากเฮ็ดโรงพัก บ่แม่นโรงพักอันสถานีตำรวจเด้อครับเด้ออยากเฮ็ดโรงพักผู้ป่วย อยากเฮ็ดโรงรักษาผู้ป่วยหมายถึงเฮ็ดเป็นศาลาล่ะไป เฮ็ดเป็นศาลาผู้นอนก็นอนหันโลดแต่ว่าบัดนี้ เดี๋ยวนี้น่ะลางคนนอนอยู่ฮอดหน้าห้องน้ำเดี๋ยวนี้ กางเต็นท์นอนหน้าห้องน้ำผู้มารักสมรักษาบางคนเพราะว่าเป็นโดนเด้ เออก็ได้นอนล่ะครับเป็นโดนก็ได้นอนรักษา รักษาจนกว่ามันสิดีขึ้นจังซี่นะ อาจารย์ก็เลยบอกว่าเห็นความลำบากของผู้ที่มานอนเนาะในกลางเต็นท์นอนลางคนนอนเต็นท์ก็บ่เอามาลางคนก็ได้ปูสาดนอนรถน้ำหอมไม้อยู่น้ำหมู่นั้นวะนี่
ตัวน้อยบ่ บ่น้อยเนาะบ่น้อย บ่น้อยหรอกเนาะ
ใหญ่อยู่
เอาได้ไป
ได้แล้วค่ะ
เอฟ ซี อยากเห็นแล้วได้จักหน้าที่แล้วบูเว้าแล้วก็ได้
สิบแล้ว
นี่ครับผม งวดนี้นะครับเด้อ งวดนี้ นะครับผม
กิ้งจู
เลขเสี่ยใหญ่สิบล้าน เลขวิ่งเสี่ยใหญ่สิบล้านเสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตนะครับเสี่ยใหญ่ใจบุญ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับผม
แต่งวดนี้อาจารย์ว่าจะให้วิ่งบนวิ่งล่างไปเลยเด้
ครับผมอ๋อจิมีวิ่งบนจิมีวิ่งล่างงวดเบิ่งนึงเป็นหยังเก้าสองล่างคือบอบอกให้เว้า
หนูหนูหนูมามักค่ะนะ
งวดเบิ่งนึงนี่เพิ่นให้เก้าสองล่างมาตัวเดียวเนาะ
เสียดายเนาะ
ตามใจผู้อัน
เพิ่นจับคู่ให้
ตามใจพ่อมาเบิ่ง
แต่เพิ่นก็บอกอยู่ดอกว่าเพิ่นบอกว่าเลขจับคู่จะฟ้าวปล่อย
อืม
อย่าฟ้าวปล่อยบ่มั่นใจเลขวิ่งปล่อยได้เลย
แม่น แล้วบอกให้ใจบุญนะซื้อแต่หนูก็อยากเอามาบอก
อ่า
เอฟ ซี
เพิ่นให้เก้าสองปฏิว่าเลขออกแล้วมาบอกว่าเจ้าของถือบ่แม่นจังซั่นครับ เพิ่นก็ว่ากำชับแต่ใดดอกเลขจับคู่จะฟ้าวไปปล่อยเด้อ เพราะว่า ยังบ่
มันจะ
ยังบ่คักยังบ่มั่นใจปานใดแต่ว่าเลขวิ่งปล่อยไปเลยล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้เข้าฮอดสองล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เพิ่นวาจั่งซั่น
อ่า ส่วนเยี่ยมมาจัน เอฟ ซี เยี่ยมเห็นแล้ว
อืม เห็นไป เห็นแล้วบ่ครับผม
ค่ะ
อ่าคันเห็นแล้วก็สิได้ จบคลิปนี้ไว้ก็สิโทรสัมภาษณ์อ่า แม่ ขอนแก่นจิตสัมผัสเนาะ
ค่ะ
เลขปู่ชีวกวันต่อไป
ตัวตัวที่ยืนมาแล้วคุณแล้วแล้วว่ะ
อืมโอ้ได้ตัวยืนมาแล้วโอ้คันได้ตัวยืนมาแล้วเหลือแต่ตัวนั่งครับพ่อพี่น้องครับผม
มาแล้ว ค่ะ
เดี๋ยวสิสัมภาษณ์ให้ฟังว่าเป็นจังไดเนี่ย เห็นชัดเจนบ่ครับผม
คัดชัดค่ะ
คันชัดเจนก็ห้องดังๆออกมาทั้งโทรศัพท์เลยเด้อครับ
ออกเนอะ วัดป่าอยู่ที่ไหนเนาะ
<coughs> วัดป่าโอ้เพิ่นอยากมาบ่
ศูนย์กับแมนค่ะ
หาวัดป่าเดี๋ยวผมสิบอกสถานที่ครับผม
แม่เดินไม่ได้
วัดป่า อ่าวัดป่าช้าจอมศรีนะครับ ซึ่งที่จริงแล้วนี่เพิ่นเป็น อ่าที่พักสงฆ์ป่าช้าบ้านจอมศรีจดนะครับเด้อที่พักสงฆ์ป่าช้าบ้านจอมศรี ตั้งอยู่บ้านจอมศรี ตำบลจอมศรี
ชัด
อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับผมเดินทางมาได้นะครับซึ่งอาจารย์เพิ่นก็รักษาอยู่ซุมือซุเว้นนั่นแหละ บางคนบางท่าน ก็ตั้งใจสิเดินทางมาเพื่อสิบูชานวดอย่างเดียวก็มี ลังท่านลังคน เดินทางมาเพื่อสิบูชาตะกรุดอย่างเดียวก็หลาย อ่าแต่ว่าโดยส่วนมากสิไปเดินทางมาเปิดดวงครับ
อยากจะปล่อยเลยเอฟซีเรา
เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดโชคเปิดชัย
ปล่อยไปเลยเดี๋ยวเอฟซีจะไปหาตัวจับตัวจับเอา
อ่า ครับ มาเปิดโชคเปิดชัยรับโชครับลาภงวดวันหนึ่งคนมาให้ว่าเอาแปดอรหันต์ไปถือกันเชี่ยวซะ เมื่อนี้ย่านหลายอยู่ดอกคน อ่าเขามาเฮ็ดบุญน้ำกันเมื่อนี้ก็ได้
เอฟ ซี ว่าแอดบ่มีตัวนอนบ่ว่าซั่นมีแต่ตัววิ่งบ่ว่าซั่น
มีแต่วิ่งกับนั่งบ่บ่มีนอนบ่ติ
บ่บ่ท่านมีนอนครับผมคาดการณ์ว่านอนสิมาอยู่ครับ อ่าได้ตัวยืนมาแล้ว เหลือตัวนั่งวันต่อไป อ่า นอนกำลังสิมาตามหลังมาครับผม อืม เห็นแล้วเนาะครับเนาะเห็นแล้วเนาะ
ค่ะ
เห็นแล้วก็ บัดนี้สิได้เว้าคลิปอื่นสู่ฟังว่าเป็นจังได อ่ามื้ออื่นนี่ก็ อ่าบอกว่าพี่น้องนะครับคันผู้ใดอยากพ้อ อ่าคุณแม่ขอนแก่นจิตสัมผัสนะครับ อยากพ้อตัวจริงเสียงจริงของปู่ชีวกก็เดินทางมานะครับเพราะว่าปู่ชีวกจะ อ่าพาคนมารักษากับ ปู่วัดป่านะครับผมก็เดินทางมาพ้อกันได้ อ่าผู้ใดเดินทางมาก็ถือโอกาสมาเปิดดวงเปิดโชคเปิดชัยลงนะ น้ำอาจารย์นะครับเกี่ยวกับโชคลาภหรือว่าจะเป็นการ เกี่ยวกับการทำมาค้าขายนะครับ ว่าเขาเจ้ามาบ่นว่าบางนึงได้บ่หน่อยตัวละเอ้าว่าแล้วก็ลืมเว้าอ้าง เอฟ ซี ผมก็ถือกอยู่นะครับ ผมก็ถือกอยู่ อ่า ได้อยู่หักนั่นหักนี่แล้ว ก็เหลืออยู่หมื่นกว่าบาทอยู่ งวดบางนึงก็ได้ร้อยซื้อ เมื่อนี้ก็ช่วงบ่ายว่าสิเอาเงินไปเฮ็ดบุญซอยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างนำอยู่ เป็นแต่เลือดตนศาสตร์ครับผม อ่าอิฐ แนวค่าค่ายสี่บาทนึงเนาะ ค่าค่ายสี่บาทค่าค่ายเปิดดวงค่าค่ายอีหยังเราเอาสี่บาทนึงนี่ บัดนี้เงินมันมันมันบ่หลายเพิ่นก็ทอนเงินซุมหมู่นั้นล่ะนิดๆหน่อยๆกับ เอฟ ซี ที่เพิ่นเฮ็ดบุญร่วมมานำล่ะ ไปทอน
ทีมงานบุญพารวย ชวนทำบุญเดี๋ยวก็เสร็จเหมือนพญานาคล่ะค่ะแอด
อืม
วัดอาจารย์น่ะ
ครับผมเพราะว่า ผมไปจอบเบิ่งมื้อวานนี่
วันนี้มาแรงสามสอง
ผมไปจอบเบิ่งมื้อวานนี่เหลียวเห็นอิฐอยู่หั่นประมาณสี่สิบกว่าก้อน ผมก็เลยถามอาจารย์ว่าเอ้า อาจารย์อิฐคือมีซ้ำนี่ เอาก็อาศัยเงินที่เขาเจ้าเป็นค่าค่ายมาละสี่บาท แล้วก็ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดบุญมาสาเศร้าบาทลางคนเพิ่นก็เฮ็ดบุญมาร้อย
แอดซื้อเฮ็ดหยังมันสิบ่ออกเลย
แหน่ห้าสิบบาทแหน่ก็เอามาต้อนๆกันซื้ออิฐมากองไว้ตอนนี้ได้สี่สิบกว่าก้อนแล้วอิฐก็ได้ปูนยังบ่มีจักสอบทรายยังบ่มีจักคุ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็เลยว่าสิไปซอยเพิ่นถือเลขอยู่ดอกก็สิซอยเพิ่นจักสี่ห้าพัน เอฟ ซี โอนมานำก็มีอยู่ตอนนี้ก็ได้ มาร่วมกันคาดการณ์ว่าน่าสิได้จักหมื่นอยู่ดอก แล้วก็สิให้เพิ่นไปสั่งปูนสั่งทรายมาก่อน เสาที่หลังกันบ่มีอีหลีก็ตัดเอาไม้อยู่แถววัดแล้วมาเฮ็ดเสาวันเถาะเนาะ เฮ็ดโรงรักษา เพราะว่า เว้ากันแล้วเอาก็สิเว้ายาวอีกจักหน่อย ว่าเพิ่นเจ็บไข้ได้ป่วยก็เจ็บไข้ได้ซุผู้ซุคน ทุกคนต้องมีเจ็บไข้ได้ป่วย ผมก็เลยคิดว่าการเฮาสิมาซอยเพิ่นเฮ็ดแนวนี้นะสิเป็นสิเป็นการดีบ่อันนี้คือปรึกษา เอฟ ซี เนาะกำลังที่ติดตามผมอยู่นี่สิเป็นการดีบ่อ่าติดตั้งคนเฮานี่เฮาเฮ็ดบุญแนวนี้โรคภัยไข้เจ็บก็สิบ่ได้มากำมากายเฮาปานใดตัวล่ะ ผมคิดว่าว่าแต่ว่าอันนี้เว้าสู่ เอฟ ซี ฟัง